สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมที่ สิบเจ็ด ประจำเช้าวันจันทร์ที่ หก ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่แซงเอเตียนเปิดบ้านแพ้กับแลนไป ศูนย์ห้า ลอริยงแพ้น้อง ศูนย์หนึ่ง โมนาโกเปิดบ้านถล่มเม็ดไป สี่ศูนย์ มงปริเย่เฉือนเอาชนะเคมองฟุต หนึ่งศูนย์ แรงเปิดบ้านแพ้กับอองเช่ไป หนึ่งสอง นีสก็แพ้ให้กับสตาร์บุก ศูนย์สาม ก่อนที่ปิดท้ายด้วยบอกโดเสมอกับลียงไป สองสอง นั่นเลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นปารีสที่ สี่สิบสอง คะแนน อันดับสองเป็นแลนมี สามสิบเอ็ด อันดับสามมักเซยมี ยี่สิบเก้า อันดับสี่กับห้าเป็นนีส แล้วก็ลองมีทีมละ ยี่สิบเจ็ด อันดับหกกับเจ็ดเป็นสตาร์บุกแล้วก็โมนาโกมีทีมละ ยี่สิบหก อันดับแปดกับเก้าเป็นอองเช่แล้วก็มงปริเย่มีทีมละ ยี่สิบห้า อันดับสิบแล้วก็สิบเอ็ดเป็นลิวกับทางเบรสครับมีทีมละ ยี่สิบสี่ อันดับสิบสองลียงมี ยี่สิบสาม อันดับสิบสามน้องมี ยี่สิบสอง อันดับสิบสี่แรงมีอยู่ สิบเก้า อันดับสิบห้าทัวร์มี สิบหก อันดับสิบหกลอริยงมี สิบห้า อันดับสิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดเป็นบอกโดกับเคมอฟุตมีทีมละ สิบสี่ ส่วนสองอันดับสุดท้ายครับ เอฟ ซี เมตแล้วก็แซงเอเตียนเก็บไปทีมละ สิบสอง คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นโจนาธานเดวิดที่ซัดไป สิบเอ็ด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบแปด คือวันศุกร์นะฮะจะมีน้องเปิดบ้านเจอลอง ตามด้วยคือวันเสาร์หน้ามี สอง คู่แบรสเปิดบ้านเจอมงเปริเย่แล้วก็แลงจะเจอกับแซงเอเตียน ก่อนไปปิดท้ายด้วยคือวันอาทิตย์ที่ สิบสอง ธันวาคมก็จะมีลิวเปิดบ้านเจอลียง อองเช่พบเคมองฟุต เอฟ ซี เมตจะพบกับทางลอริยง แลนเจอกับนีส ทรัวเปิดบ้านเจอบอกโด สตาร์บุกพบกับมักเซย แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นปารีสเจอกับทางโมนาโก